สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องโลกร้อน ขณะนี้รู้สึกว่ายังร้อนมากอยู่นะครับ แม้แม้จะฤดูฝนจะผ่านไปแล้วนะครับ ความร้อนยังไม่ส่างเลยนะครับ โลกร้อนขึ้นกว่าที่เราคาด ถ้าโลกร้อนขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หายนะจะเกิดขึ้นในวงกว้าง กรุงเทพจะจมน้ำชายฝั่งจมน้ำทะเลเลิกสวย กุ้งหอยปูปลาหายหมด หมีขาวอยู่ไม่ได้ เตรียมรับมือไว้ให้ดี ภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นรุนแรงกว่าที่เราคาด โดยเมื่อ แปด ปีก่อนเราเคยตกลงกันว่าโลกจะไม่ร้อนเกิน หนึ่งจุดห้า องศา แต่เมื่อ สอง ปีก่อน บอกว่าไม่ไหวขอ สอง องศาได้ไหม เห็นหรือยังเราไม่สามารถทำได้แล้ว หนึ่งจุดห้า องศา ข้อมูลจากสหประชาชาติ จากองค์การสหประชาชาติแสดงให้เห็นว่าเมื่อโลกเมื่อโลกร้อนขึ้น ศูนย์จุดห้า องศา จะเกิดอะไรขึ้นใน เจ็ดสิบเจ็ด ปีข้างหน้า น้ำแข็งจะละลาย น้ำจากขั้วโลก น้ำแข็งจากขั้วโลกละลาย น้ำทะเลสูงขึ้น หนึ่ง เมตร น้ำท่วมกรุงเทพมหานครและชายฝั่งแห่งต่างๆ ปะการังตายนะครับ เกิดฟอกขาวถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทะเลเลิกสวย กุ้งหอยปูปลาหายหมดนะครับ ปะการังตายจะจะเกิดฟอกขาวจำนวนมาก ฤดูร้อนจะไร้น้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติก บริเวณขั้วโลกเหนือ มันปกติมันจะเกิดทุกๆสิบปี แทนที่จะเป็นทุกร้อยปี แต่ละยังเกิดเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะ และอื่นๆอีกที่สาหัสนะตอนนี้ อย่าว่าแต่สององศาที่เราต้องการ มาตรการต่างๆในโลกทำได้แค่ สองจุดสาม องศาเท่านั้นที่นะครับ ที่เราต้องการ หนึ่งจุดห้า องศาเป็นไปไม่ได้แล้ว แค่ประเมินเท่านั้น จริงๆอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ส่วนใหญ่เราประเมินต่ำกว่าจริง ขณะนี้ขอให้เตรียมรับมือและปรับตัวให้ดีๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ เตรียมรับมือไว้ให้ดี เมื่อชายฝั่งจมน้ำแล้วเราจะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไง การรักษาป่าชายเลน หญ้าทะเล เพิ่มดินตะกอนจะสู้ไหวไหมนะครับ ถ้าปะการังหญ้าทะเลตายหมด ตายไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่อยู่ชายฝั่งตายไปเรื่อยๆ จะทำยังไง สภาพแวดล้อมความสวยงามหายหมดนะครับ ชาวประมงกิจการท่องเที่ยวจะแก้ปัญหายังไงล่ะ เสียหายมากนะครับ กุ้งหอยปูปลาตายหมด ความมั่นคงทางอาหารจะแก้ปัญหายังไง ในเมื่อไม่มีอาหารทะเลให้กินแล้ว รายได้มหาศาล มหาศาลจากการท่องเที่ยว จากการประมงอะไรพวกนี้หดหายหมด และอื่นๆอีกตามมา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ในโลกอดีตอีกแล้ว เรากำลังเข้าสู่โลกที่โหดกว่าในปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นพลังงานฟอสซิลที่เราใช้ทุกวันนี้ แล้วก็ใช้พลังงานเกินความจำเป็น ขอให้รีบประ ประหยัดพลังงานด่วน แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้มากกว่านี้นะครับ รักษาสภาพแวดล้อมให้ดีกว่านี้ ควรจะรักโลกใบนี้ไว้ เพราะมิฉะนั้นเราไม่สามารถอยู่ในโลกใบนี้ได้อีกแน่นอนในอนาคตข้างหน้า สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ